เอ้า ใครเนี่ยสวัสดีครับ
ไม่รู้
เอ้าสวัสดีครับ
เอาเอา
เกิดอะไรขึ้น โอ้ถอดธง
สปริงคันเร่งขาด
สปริงขาดนะ ฮะ โอ้มาอยู่นี่มาอยู่กับเจ๊แคทบอก
กลับบ้าน
ฮะจะกลับบ้านนู่ มาอยู่กี่วันแล้วนี่
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วได้กี่เที่ยวแล้ว
เฮ้ยกี่เที่ยวที่ไหน
โอ้ ทอทุง ไหน
ต้องไปเอายาง เก้า
โอ้ยจุ๋ย อ๋อหาสปริงมาใส่
ไปเอายางยางรถ
เออ ต้องหาสปริงมาใส่คันเร่งมันค้าง มาอยู่นี่นี่เอง ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย โอ้
เจอกันนานคิดถึงกันไหม
<laughs> อาลูกอยู่บ้านบ่
ลูกอยู่บ้าน
ไอ้ยะ
ไอ้อ้วนอยู่บ้านแล้ว
อืมโตยัง
แม่ ก็หกเดือนแล้วเนี่ย
หกเดือนแล้วบ่
หาตังค์ให้ลูกก่อน
ขยันแท้
เอ้
ฮะ
ยไม่ขยันจะได้
ยี่โอ้
อ๋อ
มามาอยู่กินยังไงนี่
ฮะ
อยู่กินกับแกเลยใช่ไหม
ไม่ได้อยู่กินกับแก กินกิน ซื้อกินเอง
อะไรอยู่ไหน
นั่นไง
ไม่ไม่อ๋ออยู่อยู่กระท่อมนี่นะ
อืม
อ๋อ
อยู่ในห้องนี่
อ๋อมีห้องให้อยู่ด้วย ไอ้ยะ
ห้อง มีห้องแอร์
โว้นอนห้องแอร์ด้วย ไอ้ยะ
ถ้าใช้ไฟเกินก็เราจ่ายถ้าไม่เกินก็ไม่ต้องไม่ได้จ่าย
อ๋อ จะมาอยู่กับแกยาวเลยใช่ไหมนี่ นี่ ไม่เจอกันนานนี่สวยขึ้นเลยนะเนี่ย
ฮะ
สวยขึ้นนะเนี่ย
เออใช้ขึ้นอยู่ไหน
เย้
ยังไม่ได้แต่งตัวเลย
เย้
ทำงานตากแดดตากลมอยู่
โอ้ขยันเนาะ ตอนท้องก็ทำงานจนคลอด พอคลอดเสร็จทำงานต่อ ยาวเลยเนาะ
ทุกอย่างต้องเป็นต้องต้องใช้เงินไง
เอาเงินไปเก็บในหมด
เอาเก็บไว้ในหมดนะ
เออเก็บไว้ในหมดขยันขนาดนี้ เอาข้าวไปลงไหนตะกี้
นั่นไงไอรีสอร์ท
เอาไปตากในรีสอร์ทนะ เอาแล้วรถเข้าเข้าออกมันไม่เกะกะเขาบอก
ไม่เราเอาไว้ข้างๆขับมาอยู่ดีๆสลิงขาดหมดเลย
อ๋อ เออ
ช่างไม่ได้มาตรฐานเลยเมื่อวานนี้ซ่อมอยู่สองคน
เดี๋ยว ซ่อมสองคนกับพี่ธงนะ
อ่ะ เท่าแก่ใหญ่กับพี่ธง
ช่างไหน อ๋อ
ซ่อมหรือมา
ผมไม่ได้เจอนานเลยครับ ขยันเกิน ถ้าไม่มีเงินเก็บก็เอามาเก็บไว้นี่นะ
เออ
ถ้าไม่รู้จะเก็บไหนน่ะ
ไอเสือเสียมาแหละเอามา
<laughs> ความ
จะกลับไปหาไอ้อ้วนเลยเนี่ย
อืม รอวิ่งดินอยู่นี่เลยมั้ง
ยังไม่มีดินวิ่งเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รอรอเท่าแก่พาวิ่งดิน
มาขับรถเขาพังอีกทีนี้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วทำไงเนี่ยเท่าแก่หักเงิน
เออ <laughs> เอา
มาได้อาทิตย์หนึ่งทำรถเท่าแก่ห้างเลยอ่ะ
เออห้างมาถึงก็ห้างเลยนี่ พลาดแล้วไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายหน่อยนะบ๊ายบาย